มาครับมา ขอไลฟ์นิดนึงนะครับขอไลฟ์นิดนึง ก็หลังจากที่ไป เปลี่ยนยางมาแล้วตอนนี้ก็กลับมาที่ลานแล้วนะครับขอไลฟ์นิดนึงนี่พี่เมย์สอนน้องตอยนะครับนี่อันนี้โหมดแบบมีผู้โดยสารนั่นเอง ก็ฝึกได้นะครับมีผู้โดยสารก็ ฝึกได้ โอ้นี่พวกตัวตึงๆ ทั้งหลายของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กัน ที่เดิมนะครับเราอยู่กันที่เดิมก็คือลานฝึกขับขี่ปลอดภัย RC Club เลียบด่วน ลาดพร้าวนั่นเองนะครับเลียบด่วนลาดพร้าวนั่นเอง นี่พี่ท็อปกับ ZX6 นี่นะครับ หล่อมากทาคุมิ คอนเซปต์ทาคุมินะครับ ก็ เริ่ม คนเยอะนะครับในช่วงบ่ายๆนี่เองนะครับ ก็มีมากัน เยอะเลยนะครับน้องๆพี่ๆน้องๆก็ แวะมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พาไปดู นิดนึงบรรยากาศโดยรอบนะครับนี่ก็ เป็นบรรยากาศ ของพวกเรานะครับไม่ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศแล้วก็มีนักเรียน เรียกว่าผู้ร่วมกิจกรรมต่างชาติด้วยนะครับมีมา ทุกแบบเลยนะครับนี่มีมาทุกแบบเลย นี่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูว่า เรามีรถหลากหลายมากๆนะครับที่มาร่วมนี่มีหมดเลยนะครับ ทัวริงน้องกง naked sport มีมาหมดนะครับ มีมาหมดเลยหลากหลายนะครับรูปแบบ super sport big scooter touring หลากหลายจริงนะครับหลายยี่ห้อเราก็ ไม่จำกัดนะครับรวมๆ กันมาหมดเลยนะครับรวมๆกันมาหมดเลยน้องบอสเราพักแล้ว น้องบอสเหนื่อย <laughs> น้องบอสพักครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเรานะครับนี่ก็คือบริเวณที่เรานั่งพักจอดรถกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับเอ้ากาแฟเก็บแล้ว <laughs> กาแฟจริงๆจริงๆมีกาแฟนะครับน้องเขาขายกาแฟสดด้วยนะครับแล้วก็นี่ฝั่งนี้ แก๊งข้าวไข่เจียวของเรา <laughs> นี่ครับนี่พี่ดวงก็ โย่ พี่ดวงขายข้าวไข่เจียวขายน้ำนะครับใครที่มาที่ร้านเราไม่ต้องกลัวอดตายแน่นอนมีข้าวไข่เจียวมีเครื่องดื่มด้วยนะครับนี่ก็จะมี นี่พี่ดวงเขาจะมีน้ำอัดลมด้วยนี่ครับเย็นๆครับก็ ไม่อดตายแน่นอนนะครับพี่ดวงก็แวะมา ขายให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้เขาก็เตะตะกร้อกันนะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง ร้านค้าของเรานะครับจะมีหนึ่งร้านค้าของเราก็คือร้านนี้ครับ นี่ เป็นร้านขายข้าวปั้นนะครับนี่ข้าวปั้นข้าวปั้น โย่ นี่น้องเขามาขายข้าวปั้นด้วยนะครับนี่ก็มีหลากหลายไส้นะครับจะบอกว่าอร่อยนะครับหลายๆคนก็ซื้อกลับไปกินบ้านหลายชิ้นเลยถ้าไม่อร่อยนี่ไม่ซื้อกลับแน่นอนนะครับนี่แล้วก็มีเครื่องดื่ม ต้องบอกว่าผม recommend เลมอนนะครับอันนี้อร่อยก็ใครที่มาที่นี่ มาอุดหนุนน้องได้นะครับ เรามีของกินขายแล้วนะฮะไม่อดตายแน่นอน นะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ นี่ฮะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ของเรานะครับหลากหลายครับรถเราหลากหลายมากๆนะครับ เราจัดฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดยี่ห้อนะครับไม่จำกัดประเภทรถเนี่ยได้หมดนะครับจะซุปเปอร์สปอร์ตกี่ซีซีอะไรก็ว่าไป มาได้หมดเลยนะครับวันนี้ก็ คึกคักกันเลยทีเดียว นะครับคนเยอะคนเยอะนะครับคึกคัก เนี่ยแล้วเนี่ย Super Cub ก็มาได้เห็นไหมเนี่ยรถอะไรก็ได้ครับคลิกคลิก มาได้หมดนะครับ มาได้หมดเลยทุกประเภทจริงๆ นะครับเราไม่จำกัดเลยนะครับอย่างที่บอก ใครที่ สนใจก็ แวะมานะครับได้ครับแน่นนะเห็นไหมแน่นเลย ส่วนผมก็นี่ครับผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาขายของนิดนึงนะครับเพิ่งเปลี่ยนยางมาครับ CST เป็นไซส์ over หน่อย200นะครับ เป็นตัว อ้าวไปแล้วเหรอสวัสดีครับ
ไปพร้อมกันหมดเลยเนี่ย
อ๋อแก๊งได้ครับ ไปไหนนะ
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนวะ
นครปฐม
อ๋อโอเคโอเค
อาจจะตัววันอังคาร
วันอังคารครับเจอกันเจอกัน ขับรถดีเจอกันเจอกัน นะฮะก็ ยางใหม่ครับยางใหม่ ก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นเป็นบรรยากาศของพวกเราที่นี่นะครับก็ใครที่ สนใจนะครับอยากจะร่วมฝึก กับชมรมก็ยินดีต้อนรับเสมอ นะครับเรายินดีต้อนรับทุกคนเลย นะครับขอแค่ มา ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับเรายินดีนะครับผู้ชายผู้หญิงได้หมดรถอะไรก็ได้นะครับ ฝึกฟรีไม่มี ค่าใช้จ่ายใดๆนะครับฝึกฟรีเลย เราก็ จะมีผมมี <coughs> น้องๆหลายๆคนคอยช่วยกัน แนะนำนะครับช่วยดูช่วยแนะนำเท่าที่พวกเราจะสามารถแนะนำได้ใครที่มายินดีที่จะให้เราแนะนำเปิดรับเปิดกว้าง เราก็จะยินดีมากๆเช่นกันนะครับเราอยาก ร่วมกันสร้างสังคมขับขี่ปลอดภัยให้มันเติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆสวัสดีครับวันนี้คนเยอะครับ ก็เพิ่งมาเยอะช่วงบ่ายครับ <laughs> ช่วงสายๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็พอมีอยู่ครับนี่พี่จอนครับพี่จอนลงมาแล้วนะครับซ้อมบ้าง นะครับตอนนี้แน่นเลยครับตอนนี้แน่นแน่นเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะก็ อย่างที่บอกครับเราฝึกฟรีเนาะใครก็มาฝึกได้ นะครับส่วนใครที่ สนใจอยากได้รายละเอียดก็เข้าไปดูที่หน้าเฟซผมก็ได้นะครับหน้าเฟซผมก็ได้หน้าเพจของชมรม RC Club ก็ได้นะครับก็ได้เช่นกันนะครับจะมีรายละเอียดบอกไว้หมดเลยนะครับวันเวลาสถานที่กติกาเงื่อนไขต่างๆข้อควรปฏิบัติที่ทุกคนจะต้อง ทำตามนะครับอย่างที่ผมบอก มาที่นี่ก็ต้องฝึกตามเงื่อนไขของที่นี่นะครับ ห้ามอิดออดนะครับ ผมบอกก่อน นะฮะเรามี เรามีกฎกติกาอยู่เพราะงั้นต้องทำตามนะครับ ช้าๆก่อนไม่ต้องรีบช้าๆก่อน นะครับ วันนี้หน้าใหม่หลายคนเลยทีเดียวครับวันนี้เท่าที่เห็นนะวันนี้หน้าใหม่เยอะครับ นี่วันนี้นี่พี่ท็อปมา ขอบคุณครับอันนี้คืออะไรวะใครให้วะ แทนคุณให้เหรอขอบคุณครับมันคืออะไรวะ เนี่ยน้องซอสกำลังนำสมาชิกใหม่ยามาฮ่า R1 ค่อยๆนะช้าๆก่อนนะครับ R1 ครับ R1 รุ่นเอเลี่ยนเลยช้าๆนะช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ นะครับ ก็คนเยอะครับวันนี้หน้าใหม่เยอะเลยทีเดียวนะครับมีพี่เอของเรานะครับพี่เอก็มา2วันเลย นะครับที่นี่เราก็จะวางลายไว้นะครับกำหนดลายไว้ในการขี่นะครับแล้วก็จะมีลายปกติแล้วก็มีลายที่เป็น ฐาน balance ด้วยนะครับฐานทรงตัว ฐาน balance เนี่ยนี้ ZX6 นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนี่ ZX6 นะครับ นี่พี่อาร์มกับ ADV 350นะครับเพราะงั้นอย่างที่บอกครับรถเราหลากหลายมากคนที่มาเนี่ยจะใช้รถอะไรก็ได้นะครับไม่ได้ปิดกั้นใดๆเลยรถอะไรก็ได้มาได้หมดนะครับมาได้หมดเลยจริงๆเนี่ยฮะตรงนี้คือฐานสำหรับฝึก balance นะครับใครที่มาก็สามารถที่จะเลี้ยวมาจากเนี้ย เข้า balance ได้นะครับ เนี่ยหรือถ้าเกิดจะไปลายปกติก็เข้าชิดช่องซ้ายสุด อันนี้ balance ปุ๊บ balance ช้าๆอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ตะกร้อฮะนี่เราต้องระวังเองนิดนึงนะครับ นี่ฮะ balance ก็จะอย่างเงี้ยฮะช้าๆ นะครับทรงตัวในความเร็วต่ำ นะครับ เพราะงั้นก็ใครที่มานะครับก็ขอแค่ว่าปฏิบัติตาม เขาเรียกอะไรขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมกฎระเบียบของเรานั่นเองแค่นี้นะครับง่ายๆเราก็จะฝึกด้วยกันได้อย่างดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ วันนี้หล่อจริงเลย นะครับนี่ของพี่เอครับ Royal Enfield นี่ GT ครับตัว GT นี่ครับ มีฝรั่งนะครับนี่ต่างชาติของเรานะครับ ดังนั้นก็ใครที่สนใจก็เรียนเชิญ นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ไม่จำกัดค่าไม่จำกัดซีซีไม่จำกัดประเภทรถนะครับมาได้หมดเราฝึกกันจนถึงประมาณบ่ายสามนะครับโดย ประมาณนะครับ เราจะเริ่มไปก็ตั้งแต่ 10 โมงเช้านั่นแหละฮะ จนถึงบ่ายสาม แต่อาจจะมี เลทไปบ้างแล้วแต่วันนะครับแล้วแต่วันว่าอาจจะมี เลทไปจนถึง 4 โมงก็มีในบางวันนะครับ เป็นไงพี่เมย์ <laughs> เฮ้ยพี่เมย์ชอบอ่ะขออีกรอบนึง <laughs> เนี่ยพยายามดูไว้พี่เมย์ก็เก็บภาพเก็บอะไรไว้จะได้รู้ว่าต้องขี่ยังไงประมาณไหนบ้าง แต่ก็เริ่มจากช้าๆไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ย นี่คาร์บอนขายงานหน่อยสิ อยากได้ไหมอยากได้ไหม น้องมันทำอยู่
ท้ายท่อ
เนี่ยคาร์บอนนี่
อ๋อ
เนี่ยพวกชิ้นคาร์บอนเนี้ยน้องมันเป็นงานเขาเรียกงานเคลือบคาร์บอนแท้ น้องมันทำอยู่
เดี๋ยวรอคันใหม่ก่อน
ชิดเคมีคันใหม่ด้วย โคตรซุ่ม
ปลายปี
<laughs> ปลายปี
เอาเสื้อแบบนี้ไง
โอเคสวัสดีครับเจอกันสวัสดีครับพี่ เจอกันน้องๆบางคนก็แยกกลับแล้วนะครับเราก็อยู่ ไปแล้วเหรอ โอ้โห รอว่ะ
ตอนนี้หล่อครับ
รอจริงๆเลยครับผม เจอกันพี่อ๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยเจอกันครับ
ชีวิตดีๆใช่ไหม
ดีขึ้นเยอะ
เปลี่ยนยางเรียบ
ดีขึ้นเยอะ
<laughs> ก็อย่างว่าเราไม่ได้ไปฝุ่นอะไรเขาอะเราก็เปลี่ยนยางเรียบสบายๆดีกว่า
ใช่พี่บอย ดีขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวคนซ้อนเขาจะสบายขึ้น
เนี่ยใช่ไหม เจอกันไปแล้วน้องๆ bye bye แล้วครับกลับแล้วแก๊งนครปฐมกลับแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องๆกลับแล้ว นะครับ ดีเจปอโอ้ยดีเจปอเข้ามาดูด้วย ยังอยู่ปะครับ <laughs> สวัสดีครับครับเดี๋ยวดีพี่ออฟเจอกันพี่ออฟกลับแล้วนะครับ ก็ นี่แหละฮะเราก็จะอยู่กันถึงประมาณนี้นะครับ โอ้เคี้ยวเข็น มึงอย่าไปดันเขาเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวหลุดไอ้สัตว์หลุดมาเรียบร้อยเลย นะครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาก็คอมเมนต์ทักทายเม้าท์มอยกันได้นะครับหรืออยากรู้อะไรก็ ถามมาได้นะครับเดี๋ยวก็จะโม้บอกตรงนี้กันไปนะครับ นะใครที่เขาอยากจะพักเขาก็จะขี่ตรงออกมาทางนี้เลยนะครับ นี่อันนี้พี่ท็อปฝึก balance นี่ balance ของเรานะครับก็ จะเน้นแค่ช้าๆนะครับ ไม่ได้ใช้เบรกนะครับเราใช้แค่คลัตช์ในการคุมความเร็วเพียงอย่างเดียวนะครับแบบนี้แต่ฝั่งเนี้ยมันเป็นเนินลาดลงครับมันเลยจะเร็วหน่อยนะครับมันจะไหลเร็วนิดนึงมันจะไม่ได้ ช้ามากนะครับ พี่อาร์มโชว์ครับว่าไม่ใช้เบรกนะครับนี่ ไอ้เหี้ยมันนิ้วสั่นวะ <laughs> นี่ฮะก็คือไม่เบรกนะครับใช้แค่คันเร่งอย่างเดียวถ้าเป็นออโต้แบบนี้นะ ใช้คันเร่งอย่างเดียวในการคุมความเร็วนะครับแต่เผอิญฝั่งเนี้ยมันเป็นทางลาดลงรถมันจะเลยไหลเร็วหน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่โชว์ ส่งสัญญาณให้คันหลังแซงไปนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็ไปต่อตรงนี้เป็นสลาล่อมนะครับสลาล่อม ใช่ ลานที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดนี้นะครับลายที่เราขี่กันเนี่ย ความยาวต่อหนึ่งรอบครับมันจะอยู่ที่300เมตรนะครับ หนึ่งรอบของเราคือ300เมตรนะครับนั่นหมายความว่าขี่กัน3รอบ ก็900เมตรนะครับก็เกือบ1กิโล เพราะงั้นนี้ก็ช่วยในการคำนวณระยะของเราได้นะครับ อันนี้เนี่ยของเราก็คนที่มาทุกคนนะครับ เราก็จะให้ลงทะเบียนสมาชิกไว้นะครับเพื่อเข้าไปในระบบของ Google Sheet Google Form นั่นเองเพื่อบันทึก สะสมไมล์นะครับสำหรับเอาไปแลกสติกเกอร์ชมรมนะครับเรามีสติกเกอร์ชมรมให้แลกฟรีนะครับคือเราแจกฟรีนั่นแหละแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเอา เลขไมล์ในการฝึกที่สะสมไว้ครับมาแลก1ดวงสติกเกอร์ใช้เลขไมล์300กิโลเมตรนะครับใช้เลขไมล์300กิโลเมตรในการแลกสติกเกอร์1ดวงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ขี่สะสมไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ที่เขาเกิดบางคนก็แลกไป1ดวงบางคนก็แลกไป2ดวง3ดวง4ดวงแล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละคนว่า มาฝึกบ่อยมากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะมาวันหนึ่ง วิ่งแค่โลเดียวก็ได้นั่งโม้กับเพื่อนเยอะๆหรือบางคน มาวันหนึ่ง20โลก็มีนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกความอึด ของแต่ละท่านท่านเองนะครับ สวยพี่เอกสวยสวยสวย ค่อยๆค่อยๆเยี่ยมเยี่ยม ใช้คลัตช์ไม่ใช้เบรกนะไม่ใช้เบรกสวย ดีดี เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งโชว์หน่อยโชว์หน่อย นะครับเดี๋ยวเราให้พี่เอกโชว์ balance ให้ดูนะครับว่าเมื่อกี้ของพี่อาร์มเนาะพี่อาร์มเป็นรถออโต้นะครับคันนี้ของพี่เอกเนี่ยเขาจะเป็นรถมีคลัตช์แล้วนะครับเครื่อง650 ซีซีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้ที่บอกว่า balance เราไม่ใช้เบรกใช้คลัตช์อย่างเดียว มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูพี่เอกจะสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับชัดเจนเจนสวัสดีครับ ใครไม่เคยอยากให้ลอง <laughs> เจนก็หายไปเลยนะครับเจน นี่พี่ท็อปมาครับพี่ท็อปช้าช้าช้าๆชะลอให้ช้าก่อนโอเค โอเค นี่ฮะเราก็ไม่ได้เน้นว่าต้องหยุดอะไรมากมายนะครับขอแค่ว่าประคองในความเร็วต่ำๆให้ได้ก็พอนะครับเนี่ยประคองในความเร็วต่ำๆให้ได้ก็พอ เพราะว่า balance หรือการทรงตัวในความเร็วต่ำมันใช้ได้จริงมันช่วยได้เยอะมากๆครับในชีวิตประจำวันเนาะ หลายๆคิดถึงครับว่างๆก็แวะมานะว่างๆเอ้าพี่ท็อปกูทำอะไรเนี่ย <laughs> พี่ท็อปกูอันนี้บานปลายนะครับเนี่ยอันนี้บานปลาย นี่อ่ะพี่เอมาละโอเค ช้าๆโอเคสวย นี่ครับถ้าเป็นรถมีคลัตช์จะเป็นแบบที่พี่เอกขี่ให้ดูนะครับก็คือเราไม่ได้ยุ่งกับเบรกแล้วใช้คลัตช์อย่างเดียวแล้วก็แก้อาการด้วย handlebar หรือใช้แขนในการทรงตัวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะฮะเราไม่ได้เน้นรถหยุดหรอกเราเน้นช้าๆก็พอ โอเคสวยครับพี่เอกเยี่ยมไปเลย นะครับ นี่แหละฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราฝึกนะครับโดยการจัดเส้นทางหรือฐานแบบนี้ให้ฝึก balance หรือทรงตัวในความเร็วต่ำได้โดยที่ไม่ไปเกะกะ คนที่ขี่เลนปกติข้างใน ช้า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  พี่ท็อปมาใหม่ช้าที่สุดก่อนให้ช้าที่สุดก่อนแล้วค่อยๆไหลโอเคเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม นี่ครับเราเน้นแบบนี้นะครับเราเน้นแบบนี้สวัสดีคุณกรณ์ครับพี่กรณ์ฮาชิ ร้านขายหมวกกันน็อกชื่อดังของบ้านเราอีกหนึ่งร้านนะครับพี่กรณ์สวัสดีครับ ช้าๆพี่อาร์มช้าๆช้าๆโอ้ยไหลเร็วอ่ะพี่อาร์มต้องเบรกกว่านี้พี่อาร์มต้องเบรกตอนเข้าช้ากว่านี้เอาใหม่ นะครับ ก็ ตรงเนี้ยพอใครที่ อยากจะฝึก balance ตรงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าพื้นที่เนี่ยเราจะให้ใช้เบรกชะลอรถให้ช้าที่สุดก่อนนั่นเองครับคือให้มันช้าที่สุดไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปแล้วเราจะไม่เบรกแล้วนะครับเราจะเบรกก่อนจะเข้านะครับเราจะเบรกก่อนจะเข้า นะครับเป็นวิธีฝึก balance ของที่นี่นะครับ นี่อันนี้พี่เมย์ พี่สาวของน้องๆหลายๆคนนะครับกับไทอะไรไม่ใช่ Triumph Tiger นะครับTriumph Tiger นี่พี่เอก อันนี้ไหลเร็วไปหน่อยนะครับ เราต้องเบรกก่อนเข้านะครับต้องเบรกก่อนเข้า ส่วนนี้เป็นเพื่อนต่างชาติของเรานะครับ โอ้ ค่อยๆค่อยๆนะครับ นี่นะฮะใครที่สนใจก็ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญได้ ชะลอก่อนช้าๆช้าๆถูกต้อง ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ ดีครับดี โอเคสวย ช้าๆพี่อาร์มเบรกเบรกเบรกเอาให้ช้าที่สุดก่อนให้ช้าที่สุดก่อน ทีนี้ก็ คุมคันเร่งแล้วนี่เห็นว่ามันช้าได้แล้ว นี่อย่างเงี้ยครับช้าๆอย่างงี้ไม่ใช้เบรกนะครับสังเกตว่าไฟเบรกพี่อาร์มไม่ติดนะครับ อันนี้คือทรงตัวด้วยความที่มันเป็นทางลาดรถจะไหลหน่อยเราก็แค่ ควบคุมการทรงตัวของรถนั่นเองนะครับแค่ไม่ต้องใช้คันเร่งเลยนะครับเพราะมันทางลาดลงคุมแค่ handlebar แก้อาการให้ได้นี่อย่างนี้ครับช้าๆเราไม่ได้เน้นรถหยุดนะครับอย่างที่บอกเราเน้นว่า slow balance นะครับช้าๆในความเร็วต่ำนี่แค่นี้เอง ฝึกได้ดีกับทุกคนแน่นอนเอ้ยเจ้าเยอะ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  เรามีทางออกให้นะครับเราเซตทางออกไว้ให้ นะครับ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะครับใครว่างก็ เรียนเชิญ ได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย นี่ก็บางคนเข้ามาพักวันนี้ร้อนนะคือช่วงนี้อากาศมันร้อนแหละหลายๆคนก็ จะขี่ได้ไม่นานต่อรอบก็จะมาแวะพักกันก่อนนะครับแวะพักแวะเมาท์มอย หิวน้ำก็ซื้อข้างในได้นะครับน้ำเลมอนอร่อยอร่อยนะครับ นี่เขาเมาท์มอยอะไรกันไม่รู้เมาท์มอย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  โอเคครับก็ ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวนะใครมีสติกเกอร์ใหม่นะสติกเกอร์ใหม่เราหน้าตาเป็นไงวะเฮียใครมีวะพี่อาร์มแปะยังวะสติกเกอร์ใหม่อะ โลโก้ใหม่แปะยัง
ยังมันเปลี่ยนคิว
อ๋อไอ้เฮียมีใครแปะบ้างวะ เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่มีเลยเหรอ ไม่มีใครแปะ
อาร์ตกลับไปแล้วไง
ไม่มีใครแปะเลยเหรอไอ้เหี้ย
มีไอ้เจ้าอาร์ตไงกลับแล้ว
เหรอ หาไม่เจอไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่มีเลย คือบางคนเลขไมล์ถึงแล้วแต่ยังไม่แลกนะครับ โอเคครับก็ ประมาณนี้ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ